อ่าฮะโพนุตามล่าแบ็กซ้ายอังกฤษบวกเก้าอ่าผมไปตุนมาได้แค่นี้แหละมันไม่มีคนขายแล้วหายากมาก <laughs> ไม่ค่อยมีคนลงขายมิเชลดักมาตั้งแต่ช่วงเช้าคุณดูผมดักทิ้งไว้กามาตีวันเนี้ยที่เราจะตีในวันนี้ก็จะมีแอดลี่โคแล้วก็ลุกชอแล้วก็มิเชลนะครับเดี๋ยวผมตีมิเชลไปก่อนแล้วกันอันนี้ไม่ค่อยอยากได้อ่ะมีพาร์ทฟรีด้วยเดี๋ยวผมเปิดให้รับชมพร้อมกันก็เดี๋ยวเอาบวกห้ามาเปิดให้รับชมนะอันนี้เดี๋ยวเอากันแตกใช้ด้วยขอเคลียร์ใบฮาไปก่อนนะครับคุณดู ถ้ามันไม่ติดผมว่าจะไว้ตีเดือนหน้านะ เชื่อบวกหนึ่งยังแหลกเลยนะ อะดูกล่องบวกห้าดีได้แหละโอ้กล่องบวกห้าก็เป็นกล่องยางยืดเหมือนกันนะเนี่ยอันล่างสุดร้อยสิบสามบวกห้าแน่นอน เอ้ยร้อยสิบห้าบวกห้ายี่สิบสี่ ยู จี อาร์ ยู เบลเลเจนทำเป็นเล่นไปได้โรนัลโดกูรวยแล้วเนี่ยโดอ้วนโดหล่อส่วนยี่สิบสี่ ยู ก็ไม่เอาได้ไหมเคลียร์การ์ด M ไปก่อนได้ตังมาต่อยอดอะไร M มาก็พอได้อะไรตีบวกเล็กน้อยนะที่ดีที่สุดคือนี่คนดู ที ซี เอาไว้อัพนักเตะนี่ของดี เรทดี ก็ต้องมีบวกห้า เฮ้ย ที เอส นะ ไม่ใช่ เฮ้ยโอ้ฮะ ซี บี แมนยู ใคร อุ้ยลินเดลอฟบวกห้าจริงร้อยสิบห้าบวกห้าคือพลังเท่าไหร่คือร้อยยี่สิบป่ะ หรือร้อยยี่สิบเอ็ดอยากรู้ก็กดแค่นั้นแหละ โอ้ยี่สิบสี่ยู โอ้คุณเด้ อะไรเนี่ย หกแสนโอ้คุณเด้อะไรตีบวกเหรออันนี้เนี่ยประมาณล้านหนึ่งนั่นแหละแล้วก็ เอ็ม อีกหกแสนก็ประมาณล้านห้าพาร์ทฟรี เอามิเชลไปก่อนมิเชลได้สองทีนะครับซื้อตุนไว้เลย หมับเขาให้เลยมิเชล ตัวแรกก็มาแล้ว เออ ผมเอาไปเวลมาเต็มแล้วไงมันเสียดายถ้าไปเวลใหม่ เผื่อมันแบบฟุกติดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ผมตีสี่หลอดเองนะสี่หลอดเหรอ อืม เออลองตีสี่หลอดก็ได้มีแอดลี่โคปี อี บี เอส อยู่ อืมกันแตกมีหนึ่งล้านกับสามล้านผมว่าไม่น่าใช้นะกันแตกผมว่ามันเปลือง ตีสดไปเลย ไอ้พวกนี้แตกได้ยังไม่อยากเอา จะเอาลูกชอ แล้วมาถึงลูกชอแล้วไวจัดงั้นเดี๋ยวแวะไปตีโคก่อนแล้วกันเอาลูกชอก่อนเดี๋ยวไปตีโคโคนี่ตีให้แตกได้เลยผมจะตุนบวกแปดมันไว้ก่อนนะไม่งั้นไม่มีตัวเล่นนะคนดู อยากเห็นคีพูดเป็นเล่นลูกชอในละบวกสิบ คมคมเข้มเข้มลูกชอมีให้เห็นแน่นอนกด ดอกนี้สัมผัสได้ยังไงก็ลั่นยังไงก็โดด โดดออกเลย แตกสามล้านเลยอ่ะไม่อยากเอามายัดอ่ะงั้นเดี๋ยวผมไปตีโค พี แอล เอ็น ก่อนเดี๋ยววนมาซ้ำแพงนะเนี่ยอะไรนี่ แม่งโดนปาดหน้าเค้กอีกกูโอ้โห เฮ้ยมีคนตีบวกเยอะนะเนี่ยตอนนี้ ขาดตลาดบึ้มบั้มเลยว่ะมาครับแอดลี่โคตัวสุดท้ายในค่ำคืนนี้ กดเลย ไม่มาสักตัว แต่ผมยังเชื่อมั่นว่ามันจะมาอยู่ใช้เลยเราไม่ค่อยได้ตีบ่อยอยู่แล้ว ไม่น่าใช้เลยกูเสียของจัด วิเชลสดไปเนี่ยตัวถูกๆเนี่ยตัวหกแสนกูขอแค่นี้มันมากเกินไปเหรอครับ จี เอ็ม หรือยังไง จะติดไม่ได้เลยเหรอตัวหกแสนเองมิเชลเนี่ย ให้หนูหน่อยขอตัวถูกๆแล้วเนี่ย มาดี ลูกชอยัดแม่งกูไม่สน ทุกวันนี้หกเจ็ดยังโคตรยากอืมใช้สามล้านเลยเหรอใช้เลยเพราะตัวอื่นไม่ได้ตีแล้วไงลูกชอมันติดทุกอย่างจบสวยงามมา แล้วกูตีสดต่อเลยกูไม่สนเฮ้ยมันจะไม่มาสักตัวจริงเหรอวะแต่ผมว่าลูกชอนี่มีโอกาสนะสี่หลอดชนสี่ที อภินิหารทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้วนับหนึ่งครับ ยืดสุดนับหนึ่งยืดอีกทีนับสอง นับสอง นับสาม นับสี่ ถึงแล้วนี่หว่าเฮียกูจะไปรอห้าเฉยจังหวะเคิมมาเฉยลูกชอคมๆไป เอาเลิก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 โลกอังกฤษเลยไหมทำทีมอื่นเลยไหมคุณดูลำบากแล้วเนาะตีไปกี่ทีวะเนี่ยไม่รู้อะรู้แต่ว่าเจ็บให้อะไรร้อยสิบแปดเลยไปปิดท้ายคลิปนี้ เปลี่ยนใจละตีดีนเทนเดอร์สันดีกว่า มา ดอกสุดท้ายเอาแล้วไงไหลมันไหลไม่ได้ หมดแล้วสักตัวหนึ่งก็ยังดีอะดีนก็ถือว่าไม่แย่มามามา ดีนมา ไม่มาสักตัว ผมต้องเลิกตีบวกไปสักเดือนจริงๆนะครับเดือนหน้าทั้งเดือนช่วงหลังจากนี้ด้วยเจอคลิปตีบวกอีกทีอาจจะมาอีกทีเดือนสิบอะคุณดูแม่งไม่มาสักตัวเลยเซ็งจัด ไปโดอ้วนตีติดเดี๋ยวเอามาทำมิลานนะมีเชฟอยู่เนี่ย <laughs> ว่าจะเอาปาโชมาเป็นอะไรลืมไปล็อกแม่งไว้อะไรตัวสามแสนเลยเหรอซื้อมาสองล้าน รวมเบ็ดเสร็จประมาณสี่ล้านตีติดได้ห้าล้านกูคุ้มใช่ไหมช่วยตอบให้ชื่นใจหน่อยคนดูกูคุ้มใช่ไหมเนี่ย โดอ้วนบวกห้าบวกแปดตีไม่ติดเลยบวกห้ามีให้เห็นหรือเปล่าไปมันผิดหวังมาทั้งคลิปแล้วบวกแปดแค่บวกห้าคงไม่ยากหรอกมั้ง ก็แค่นั้นดึงเชฟกลับมามาเล่นด้วยกัน พลังพอๆกันเลย ร้อยยี่สิบสาม ร้อยยี่สิบสี่ ได้อยู่ได้อยู่ เอาไว้ทำทีมบวกห้าเล่น Lucky Wheel แต่ดอกก่อนหน้านี้กดไปหมดละ อันนี้กดอีกห้าทีก็การ์ดบวกแปดมาเนี่ย นี่ เอส วี พี ผมออกว่ะ ไอดีนี้ เอส วี พี ผมแบบหนาเตอร์เกินว่ะ มีเยอะจนไม่ได้อยากใช้ รับมา ดูการ์ดลุ้นแปดดิ เมื่อวานมีคนดูเขาเปิดได้ฟูเต้นะ มาดูดวงของเราบ้างดีกว่า จะได้อะไร อ่า จิ้มทีเดียวเลย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อืม สิบเอ็ดใบ เปเล่เก๋ อุ้ย แต่ก็บวกแปดอยู่นะ คิดดูดิ ถ้ามันเป็นเอโต้ขึ้นมา เหวอเลยนะ ก็ดูดีนี่ว่า จากลัคกี้เวล ห้าแสน ก็ขายได้แหละ นึกว่ามันจะทุเรศกว่านี้นะ ตอนแรก ถือว่ามีทรง เก็บไว้เป็นอะไรแล้วกัน